การใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน นับได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้เป็นอย่างมาก เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงาน และเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีอาชญากรรมในโลกของคอมพิวเตอร์ ที่นับวันยิ่งมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นเพื่อความเรียบร้อยต่อการใช้งานคอมพิวเตอร์ ในสังคมจึงมีการร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายคอมพิวเตอร์ ปีพุทธศักราช 2550 ขึ้นมา เพื่อเป็นการป้องกันภัยคุกคามทางคอมพิวเตอร์ เราจึงต้องมาทำความรู้จักกับพรบคอมพิวเตอร์ครับ 1. การเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการแชท โพสต์ หรือทำอะไรก็ตาม โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของ เราจะมีความผิดทันทีตามมาตรา 5 ความผิดนั้นคือ จำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. การนำข้อมูลรหัสผ่าน หรือวิธีการเข้าสู่ระบบที่ถูกป้องกันไว้ไปเปิดเผย หรือป่าวประกาศแก่ผู้อื่น จะมีความผิดตามมาตรา 6 คือจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท 3. หากใครเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาต โทษคือ จำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท ตามมาตราที่ 7 4. ระหว่างการส่งข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ และข้อมูลนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะ ถือว่ามีความผิดตามมาตราที่ 8 คือจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 5. การเปลี่ยนแปลง แก้ไขข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของ มีโทษตามมาตราที่ 9 คือจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 6. การทำให้การทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ผู้อื่นไม่สามารถทำงานได้ เช่นการปล่อยไวรัส เป็นต้น ต้องจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท ตามมาตราที่ 10 7. การส่งข้อมูลทางอีเมล หรือทางแชทบ็อกซ์ โดยมีการปกปิดแหล่งที่มา หรือเป็นการก่อกวนผู้อื่น เช่นการสแปมเมล ก็ถือว่าเป็นความผิดตามมาตราที่ 11 โทษคือ ปรับไม่เกิน 100,000 บาท 8. ผู้ใดที่กระทำความเสียหายแก่คอมพิวเตอร์ ส่งผลกระทบต่อบุคคลทั่วไป ต้องจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท และถ้าหากความเสียหายนั้นส่งผลต่อสาธารณะ เศรษฐกิจ หรือความมั่นคงของประเทศ ต้องจำคุก 3-5 ปี และปรับ 60,000 ถึง 300,000 บาท และถ้าการกระทำครั้งนี้เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ต้องโทษจำคุก 10-20 ปี ตามมาตราที่ 12 9. การจำหน่ายหรือเผยแพร่โปรแกรมที่จัดทำขึ้นมา เพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด ต้องได้รับโทษตามมาตราที่ 13 คือจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท 10. การปลอมแปลงข้อมูลที่ไม่เป็นจริง การนำข้อมูลไปกระทำความผิด หรือการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม โดยข้อมูลเหล่านี้ส่งผลกระทบกับผู้อื่น เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ ต้องจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตราที่ 14 11. หากผู้ใดจงใจสนับสนุนให้มีการกระทำความผิด ต้องจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท ตามมาตราที่ 15 12. การเผยแพร่ภาพของผู้อื่นที่ถูกตัดต่อ หรือดัดแปลง ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม เพื่อให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือได้รับความอับอาย ต้องได้รับโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตราที่ 16 คอมพิวเตอร์นับได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน และสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลาก็คือ พระราชบัญญัติเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ผู้ใช้คอมพิวเตอร์หรือผู้ใช้อินเทอร์เน็ตต้องทราบ และควรปฏิบัติให้อยู่ภายใต้กฎหมายนั้น จึงถือได้ว่าพรบคอมพิวเตอร์นั้นเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนวิถีชีวิตของสังคม ยุคเทคโนโลยีนี้ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ได้ครับ